สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับวันนี้เราได้เครื่อง ตัว ของ migmag มาใหม่นะครับเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆที่สนใจในงานเชื่อมได้ รู้กันว่าตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะครับผม ก็ตัวนี้เป็นของบริษัท Umini นะครับผม Umini ก็เป็น แบรนด์ที่เกี่ยวกับในโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็จะรู้จักกันดีนะครับผมแล้วก็รุ่นที่ได้มานะครับเป็นเครื่อง migmag นะครับรุ่น RAPTOR m สองร้อย นะครับผม RAPTOR m สองร้อย ก็คาดว่ากระแสไฟสูงสุดน่าอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับผมแล้วก็เป็นตัวของตัว Raptor Raptor ก็คือชื่อของไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งที่มีความดุ ความโหดร้ายแล้วก็กิน เนื้อนะครับผมดังนั้นเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันจะมีความโหดความความน่าใช้นะครับผมแล้วก็กระแสไฟมันจะเจ๋งเหมือนชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูองค์ประกอบของเครื่องกันครับ และเหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้เราคงต้องแบ่งเป็นตอนๆนะครับคาดว่าน่าจะมีประมาณสี่ตอนนะครับตอนแรกก็จะเป็นการแนะนำเครื่องแล้วก็เปิดไส้ในให้ดูนะครับตอนที่สองก็จะเป็นการแนะนำฟังก์ชันที่อยู่หน้าตู้ทั้งหมดนะครับผมซึ่งมีเยอะมากนะครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นระบบน้องๆระบบ syngenetic เลยนะครับแต่เป็น syngenetic ในภาคของถอดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับผมขั้นตอนที่สามนะครับตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับการทดสอบเครื่องนะครับผมว่าแต่ละโหมดมันมีประโยชน์ตอนไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายก็จะมาสรุปกันว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันเหมาะกับงาน ดี ไอ วาย ของเราหรือไม่หรือฟังก์ชันของมันเนี่ยมันเกินนะครับผมเกินไปสำหรับนัก ดี ไอ วาย และเราควรจะซื้อหรือเปล่านะครับผมก็คอยติดตามช่องครูโจต่อไปนะครับวันนี้ก็เป็นตอนที่หนึ่งที่เราจะมาดูองค์ประกอบของเครื่องกันครับ หลังจากที่เราเปิดกล่องแล้วนะครับผมเราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องก่อนนะครับว่ามีอะไรนะครับมันก็จะมีคู่มือนะครับผม คู่มือเนาะซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมถ้าใครไม่ถนัดก็คงอาจจะไม่ ไม่มีความสำคัญเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ตัวของปืนนะครับผมเป็นลักษณะของ type Euro type นะครับ Euro type ซึ่งเป็นปืนมาตรฐานนะครับ ท้ายปืนมาตรฐานแล้วก็ทรงปืนก็คล้ายๆกับทรง เอ เค นะครับผมเป็นปืนทรง เอ เค ปลายปืนตรงนี้เป็นลักษณะปลายปืนยาวนะครับผมตรงส่วนของที่เป็นลักษณะของทองแดงตรงนี้นะครับมีความหนานะครับ ก็สามารถรับกระแสที่สูงๆได้นะครับผมเป็นปลายปืนยาวด้วยเหมือนกันนะครับ ปืนน่าใช้แต่สิ่งที่ชอบในปืนตัวนี้นะครับผมก็คือตรงส่วนของหนึ่ง ตรงส่วนของตัวท้ายยูโรตรงนี้นะครับที่มันมีความใหญ่แล้วก็เวลาเราใส่ครับผม อ่ามันจะทำให้ ใส่ได้แน่นนะครับผมแล้วก็มันเคยมีปัญหาก็คือปืนที่มีราคาถูกเกินไปแล้วก็ตรงส่วน ส่วนของ ข้อต่อกับเครื่องเนี่ยครับมันมีความเล็กกระทัดรัดเกินไปทำให้เวลาเราทำการบิดปืนนะครับผมบิดปืนเพื่อที่จะไปเชื่อมในแนวต่างๆสวิตช์ข้างในมันจากกันนะครับทำให้สวิตช์ปืนน่ะมันมีปัญหานะครับผมอันนี้ก็เคยเจอมาในหน้างานเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยก็คือมันใส่แล้วมันแน่นนะครับต่อให้เราบิดสายยังไงปุ๊บสายมันก็จะไม่เคลื่อนตามทำให้สวิตช์ข้างในมันไม่จากกันนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตรงส่วนของ อ่าที่ประคองสายตัวนี้นะครับที่เป็นขดลวดตรงนี้นะครับอันนี้ถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากเราทำงานใกล้ๆและสายมันต้องงอลักษณะนี้นะครับผมถ้าเกิด ปืนตัวไหนนะครับไม่มีตัวนี้นะครับมันจะทำให้สายตัวนี้งอตั้งแต่ตอนที่มันออกมาจากปลายปืนนะครับผมปืนเลยเนี่ยทำให้การฟีดลวดมันติดติดขัดขัดนะครับผมแต่นี้มันจะประคองทำให้สายเราไม่งอเกินไปอยู่ตลอดเวลาอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมส่วนตรงส่วนของปืนเองนะครับ ก็มีตรงส่วนของประคองไม่ให้สายมันพับงอจนเกินไปนะครับผมอันนี้ก็ดีประมาณกลางๆนะครับผมแต่ชอบตัวนี้นะครับที่มันทำให้สายไม่งอนะครับอันนี้ดูแข็งแรงนะครับผมปืนดูน่าใช้นะครับผมดูน่าใช้ ก็มีให้อะไหล่มากับอุปกรณ์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็สายกาวสายกาวให้มาค่อนข้างโอเคเลยนะครับประมาณสามเมตรนะครับก็ครีมคีบนะครับทน ทนกระแสไฟได้ประมาณห้าร้อยนะครับผมห้าร้อยแล้วก็สายเป็นสายยี่สิบห้า square นะครับขั้วต่อเป็นแบบลักษณะของไทยสไตล์นะครับหรือข้อต่อเกลียวนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็มาดูสายแก๊สนะครับสายแก๊สดูเป็นลักษณะเหมือนบ้านๆนะครับแต่ลักษณะนี้จะค่อนข้างทนนะครับทนแก๊สเพราะว่าเคยได้เครื่องที่แถมเป็นสายขาวมานะครับมันดูดีจริงแต่เวลาไปใช้งานแล้วเราเปิดตลอดทั้งวันนะครับมันจะมีการพองตัวเพราะว่า พองตัวเพราะมันนิ่มเกินไปนะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะรั่วง่ายกว่าแต่เป็นลักษณะนี้ก็คือมันก็จะรั่วได้ยากกว่านะครับผมแนะนำเลยถ้าเกิดใครมีสายขาวเปลี่ยนเป็นสายแบบนี้ก็จะให้ความแข็งแรงมากกว่านะครับผม ก็อุปกรณ์ของแถมก็มีเท่านี้นะครับผมอยู่ในกล่อง ครับแล้วเราก็มาดูตัวเครื่องเจ้าตัว Raptor กันนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวเราก็จะพูดกันอีกทีในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วต่อของปืนนะครับ ผมที่ต่อกับขั้วตรงยูโรไทตัวนี้นะครับ ซึ่ง การมีขั้วต่อโผล่มาอย่างนี้ทำให้เวลาเราสลับโหมดการใช้งานนะครับ ระหว่าง Solid Wire กับ Flux Core เราสามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราควรพิจารณาเวลาเราซื้อเลือกซื้อเครื่อง migmag นะครับ จริงๆแล้วเครื่อง migmag มันสามารถที่จะใช้กับลวด flux core ได้ เกือบทุกเครื่องนะครับผมแต่กระบวนการย้ายขั้วของปืน มันจะยากจะง่ายอันนี้แล้วแต่ว่าแต่ละชนิดจะออกแบบมายังไงนะครับ รุ่นที่ออกแบบมาให้ขั้วปืนนะครับ มันมาออกโผล่ออกมาอย่างนี้ปุ๊บทำให้เราสลับสายได้ง่ายนะครับผมเพราะเวลาเราเชื่อม flux core นะครับ ปืนเราก็ต้องอยู่ที่ ลบนะครับผมแต่เวลาเราเรื่องเชื่อม solid wire นะครับ ปืนเราก็ต้องอยู่ที่บวกนะครับผมแบบนี้มันก็จะทำให้เราสลับ ปืนได้ง่ายนะครับผม โอเค หน้าเครื่องเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะพูดถึงฟังก์ชันอีกทีหนึ่งขั้วต่อเป็นขั้วต่อลักษณะแบบเกลียวนะครับ เป็นแบบไทยสไตล์เนาะก็มีความมั่นคงแข็งแรงดีนะครับผม เดี๋ยวเราดูข้างนอกก่อนดีกว่านะครับผมด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีหนึ่ง nameplate นะครับผมซึ่งเดี๋ยวในตอนที่ สอง เราจะมาพูดถึงเรื่องสเปคและ nameplate อีกทีหนึ่งนะครับ มีตัวเปิดปิดนะครับผมมี ปลั๊กนะครับปลั๊ก เอ ซี สามสิบหก โวลต์สำหรับที่จะไปเสียบกับ ซี โอ ทู heater นะครับหรือ regulator ที่ที่ใช้ไฟ สามสิบหก โวลต์นะครับก็ให้มาด้วยนะครับผมมีพัดลมขนาดใหญ่นะครับผมมีฟิวส์นะครับฟิวส์ตรงนี้ฟิวส์เปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้สแกนฟิวส์ไว้ว่า ห้า แอมป์นะครับผมแต่จริงๆแล้วฟิวส์ที่ใส่มาเนี่ยครับผมก็ อ่านี่เวลาฟิวส์ตัดนะครับผมมันก็จะเด้งออกมานะครับ แต่ฟิวส์ข้างในมันจะเป็นฟิวส์สี่สิบ แอมป์นะครับผมเพราะว่าตามสเปคแล้วตัวเนี้ยมันจะกินกระแส เอ ซี ขาเข้านะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับผม แล้วก็ตรงส่วนของข้อต่อแก๊สนะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งการที่มันอยู่ลอยๆอย่างนี้เป็นข้อดีอย่างมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราใส่สายแก๊สครับผมมันเอาปัจแจไปขันได้ง่ายนะครับผมปัจแจหรือสกุไลไปขันได้ง่ายนะครับ บางรุ่นนะครับ มันถูกเก็บซ่อนไว้อย่างดีนะครับ ถามว่ามันมันมันดูสวยมันมันดูสวยนะครับ แต่ประเด็นคือเวลาเราไปใช้ เวลาเราไปขันกับตัวเข็มขัดรัดสายอะครับผมมันขันยากนะครับผมเพราะว่ามันเข้าซอกเข้าซอยนะครับผมแต่อยู่ไปเปื่อยอย่างนี้มันจะขันได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราควรพิจารณา สายไฟนะครับ สายไฟให้มาเป็นสองอ่าขนาด สองจุดห้า นะครับผม สองจุดห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็สามารถรับโหลดแอมป์ได้ประมาณสัก ยี่สิบแปด แอมป์นะครับ ตามสเปคนะครับ โอเค อ่ะเรามาดูเปิดเครื่องข้างในดูนะครับผมเครื่องตรงนี้ก่อน ตัวนี้ตัว RAPTOR สเปคของมันคือใส่ลวด maximum สูงสุดได้ที่ ห้า กิโลนะครับผมลวดได้ ห้า กิโลนะครับแต่ข้อนี้สามารถนะครับ ห้า กิโลกับ สิบห้า กิโลแกนมันจะเท่ากันนะครับก็คือแกนใหญ่นะครับผมและสามารถที่จะเอาแกนใหญ่ถอดออกและ สามารถใส่ลวดที่เป็นขนาด หนึ่ง กิโลได้นะครับผมซึ่งลวดขนาด หนึ่ง กิโลมันจะแกนประมาณ สิบห้า มิลอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับเพราะบางรุ่นมันไม่สามารถถอดแกนใหญ่ออกได้เวลาเราอยากที่จะซื้อมวดเอ่อ ม้วนลวดขนาดประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง กิโลมาทดสอบเชื่อมมาลองใช้หรือมาลองเปลี่ยนชนิดของลวดเพื่อที่จะเล่นกับเครื่องดูเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับก็ต้องไปหาซื้อน็อตหาอะไรมาแปลงแล้วมา มาใส่ตัวนี้อีกทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับแต่ว่าเครื่องนี้โอเคเลยนะครับผมให้แกนออกมาค่อนข้าง มีแกนเล็กให้ด้วยนะครับผมแล้วก็แป้นตัวนี้นะครับดูแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากๆเลยนะครับผม ก็เพียงพอสำหรับ ห้า กิโล นะครับ แล้วก็มาดูตรงส่วนของภาคมอเตอร์ feed นะครับผม ภาคมอเตอร์ feed ตัวนี้นะครับก็เป็น มอเตอร์แกนขนาดเล็กนะครับผมที่จะดึง ลวดขนาด ห้า กิโลได้ก็มาตรฐานเดี๋ยวเราจะไปดูสเปคข้างในทีตอนที่เราเปิดเครื่องนะครับผม ก็มีตัวกด pressure นะครับแล้วก็มีเปิดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับผมซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าตัวนี้คืออะไรนะครับเพราะในคู่มือก็ไม่ได้บอกไว้ว่าเป็นตัวอะไรเดี๋ยวต้องไปเปิดข้างในเครื่องอีกทีหนึ่งว่ามันต่อกับอะไรไว้อยู่นะครับผมเพราะดูในคู่มือแล้วไม่มี อันนี้ก็คือรูปทรงแล้วก็ลักษณะภายนอกของเจ้าตัว RAPTOR m200 ของ Umini ครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดข้างในดูครับ เรามาเปิดเครื่องข้างในดูนะครับผมเครื่องข้างในนี่ก็คือแกะได้ประมาณนี้นะครับผมแกะมากกว่านี้นะรู้สึกว่าน็อตจะถอดยากนะครับผมตรงนี้ไส้ข้างในค่อนข้างที่จะมีความแน่นหนานะครับผมแล้วก็เกรดวัสดุเนี่ยจะเป็นลักษณะของเกรดอุตสาหกรรมนะครับผมเกรดอุตสาหกรรมเลยดูตรงส่วนของมอเตอร์ก่อนนะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรอบต่อนาทีแต่ไม่ได้ระบุกำลังของมอเตอร์ไว้นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กรณีถ้ามอเตอร์มีปัญหาเราก็สามารถที่จะซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนได้โดยใช้มอเตอร์ขนาดยี่สิบสี่โวลต์นะครับผม แล้วตัวถัดมาตัวสวิตช์ที่เรายังตอบคำถามไม่ได้เมื่อกี้ว่ามันเป็นสวิตช์สำหรับทำอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์สำหรับเลือกในโหมดของถ้าเกิดเราใช้ spool gun นะครับ spool gun ซึ่งจะมีตัวต่อ ไฟ ยี่สิบสี่โวลต์ที่อยู่หน้าเครื่องนะครับผมเราก็จะมากด on ตัวนี้เพื่อจ่ายไฟไปที่ปลายปืน spool gun นะครับเพื่อให้มอเตอร์ spool gun เนี่ยมันทำงานนะครับอันก็คือเราจะใช้เวลาเราเชื่อมอลูมิเนียมและใช้ spool gun นะครับตรงนี้ ตรงส่วนของตัวสีฟ้าๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวลักษณะของตัว ซี ที นะครับผมซึ่งจะวัดค่ากระแสไฟขาออกแล้วก็มาโชว์ตรงส่วนของหน้าตู้นะครับก็จะ ร้อยผ่านค่อมตัวของสายไฟขาออกไว้นะครับ แล้วมาดูตรงนี้เป็นลักษณะของ ไอ จี บี ที นะครับผมตรงนี้เป็นของ ไอ จี บี ที มีทั้งหมดอยู่ แปด ตัว สี่ คู่นะครับผม สี่ คู่เป็นรหัส หกสิบ เอ็น หกสิบ นะครับผมก็คือลองแต่ละตัวรองรับกระแสได้ถึง หกสิบ แอมป์นะครับแล้วก็รองรับกระแสเพาได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์ต่อตัวนะครับผมดังนั้น ถ้าเกิดว่าให้คาดเดาตอนนี้โดยที่ยังไม่ได้วัดกระแสเนี่ยก็น่าจะที่สามารถดันกระแสไฟไปสูงสุดได้ถึง สองร้อย แอมป์เต็มๆนะครับเพราะว่าหนึ่งตัวมันรับได้ถึง หกสิบ แอมป์นะครับอันนี้เขาทำมาเผื่อไว้แล้วนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกรดค่อนข้างดีนะครับผม และตรงส่วนของอ่า bridge ไดโอดนะครับซึ่งจะเป็นตัวแปลงนะครับกระแสไฟตรงมาเป็นกระแสสลับมาเป็นกระแสไฟตรงนะครับตรงนี้ก็ สเปคก็จะประมาณ สี่สิบห้า แอมป์นะครับผม ก็เป็นตัวใหญ่นะครับผมก็รองรับการทำงานอรองรับการแปลงไฟได้ดีนะครับตรงส่วนของตัว capacitor นะครับเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็น สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัด สี่ร้อย โวลต์นะครับ แปดสิบห้า องศา ซีนะครับ ก็ มีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวนะครับข้างในนี้นะครับผมข้างในช่องตัวนี้ สี่ ตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีกระแสไฟวูบ drop ไหมตอนที่ใช้กระแสไฟสูงๆนะครับผมแต่ว่าเกรดที่ให้มาก็ค่อนข้างเกรดดีนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเอ่อสี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ตัว ห้าสี่ยี่สิบ ก็ประมาณเกือบ สองพัน ไมโครฟารัดนะครับผมก็ต้องไปทดสอบในการวัดไฟดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นไส้ในที่อยู่ข้างในนะครับผมพัดลมตัวนี้ก็จะถูกบีบให้ พัด นะครับพัดมาหาตรงช่องตรงส่วนของการคลีบระบายอากาศตัวนี้ซิงระบายความร้อนตัวนี้นะครับผมก็จะทำให้ ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมอันนี้ก็คือการเปิดดูข้างในนะครับผมก็ให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับผมสายแพรนะครับซึ่งจะเป็นตัว control controller ที่อยู่หน้าเครื่องนะครับผมแล้วก็มีชิป ไอ ซี ยู อ่า ซี พี ยู ที่อยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับผมที่จะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นมินิอ่า mini Syngenic นะครับผมที่จะเป็นควบคุมแผงวงจรข้างหน้าทำให้เราปรับเครื่องได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นไส้ในคร่าวๆนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามในบทที่สองของการแนะนำฟังก์ชันใช้งานหน้าตู้ครับ